สวัสดีครับผมโค้ชเฮียไฉนะวันนี้มาทำเรื่องขอคืนเงินนะจากร้าน หนึ่งหกแปดแปดนะในกรณีที่ว่าทางร้านเนี่ยได้รับเงินค่าสินค้าแล้ว นะหรือว่าระบบเนี่ยได้ตัดเงินให้กับทางร้านเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เราล็อกอินเข้ามานะฮะก็แปลเป็นไทย จากนั้นเนี่ยเราก็ไปที่อารีของฉันนะฮะ แล้วก็ไปที่สินค้าที่ซื้อ ก็รายการที่เราซื้อทั้งหมดเนี่ยมันก็จะอยู่ ตรงนี้ จากนั้นเนี่ยเราก็ เลือกรายการสินค้านะฮะที่ เราต้องการที่จะทำ ขอคืนเงิน นะฮะก็กดที่ตรงนี้นะครับ คือหน้านี้มันจะแปลเป็นไทยไม่ได้เห็นไหมสัญลักษณ์สีเขียวๆนี่ก็คือว่าการซื้อขายเนี่ย เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับคราวนี้เราต้องกดตรง บรรทัดที่สองด้านขวาสุดนี้อันนี้เป็นการ ทำเรื่องขอคืนเงินนะฮะหลังการขาย ก็คือหลังจบ การซื้อขายแล้วนั่นเองนะฮะ เนี่ยฮะอันนี้ก็จะเป็นขึ้นคำว่าสมัครหลังการขายทีนี้เราก็เลือกรายการสินค้านะที่เราต้องการขอคืนเงิน นะก็ สินค้าเนี่ยมันเป็นสีดำนะฮะ แล้วกดกำหนดสินค้าหลังการขายนะกดปุ่มสีส้มเมื่อกี้จากนั้นเนี่ยมันก็จะขึ้น หน้านี้นะครับก็ให้เรากรอกเหตุผลนะฮะแล้วก็จำนวน นะที่เราต้องการขอคืนเงินนะฮะ สถานการณ์สินค้าอันนี้เราก็ต้องติ๊กว่าได้รับสินค้าแล้วนะเหตุผลในการสมัครตรงนี้เราก็เลือกเหตุผลนะฮะที่ตรงกับความเป็นจริงมากที่สุดนะอันนี้ก็คือว่า เครื่องเนี่ยมันเปิดใช้งานไม่ได้นะฮะ เราก็ต้องเลือกคืนเงินบางส่วนนะครับ ก็คือไม่ได้คืนของแล้ว นะแล้วก็เลือกที่จะ ขอเงินคืนบางส่วน อันนี้ผมแปลเป็นจีนนะเพื่อที่จะอ่านข้อความให้ได้ชัดเจนอ่าอันนี้นั่นแหละฮะอันที่สอง นะครับก็เป็นการเลือก ของเงินคืนบางส่วนนะไม่ได้คืนของ อ่าจากนั้นเนี่ยเราก็ใส่ ไอช่องจำนวนการคืนเงินของสินค้าเนี่ย นะฮะเราก็ต้องไปคำนวณดูว่าเราต้องการ คืนกี่ชิ้นนะฮะ ก็มันมีสามชิ้นนะครับสามห้าจุดสองแปดเนาะสามชิ้นก็ หนึ่งร้อยห้าจุดแปดสี่ นะฮะแล้วเราก็คำนวณดูว่า ค่าขนส่งเนี่ยมันเท่าไหร่ เฉลี่ยนะต่อชิ้นค่าขนส่งเท่าไหร่เนาะแล้วก็อันนี้ค่าขนส่งจากร้านค้าไปที่ ชิปปิ้งที่จีนนะฮะ จากนั้นเนี่ย รายละเอียดการคืนเงินนะผมก็ก๊อป ภาษาจีนข้างบนตรงนี้ลงมาได้นะครับเพราะว่ามันก็เป็นเหตุผลเดียวกันอ่าแล้วก็เพิ่มเข้าไปว่าสามเครื่องนะมันเปิดเครื่องไม่ได้นะจากนั้นเนี่ยเราก็อัปโหลดนะรูปหลักฐาน นะที่เราทำเอาไว้นะฮะ ก็เป็นรูปหลักฐานที่เรา พิมพ์ข้อความภาษาจีนเอาไว้ด้วยนะฮะว่า เออมันเปิดใช้งานไม่ได้นะฮะ ก็มีแค่รูปเดียวนะจากนั้นเนี่ยเราก็กดส่งใบสมัคร พอกดเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นหน้านี้นะครับก็คือ เอ่อ ประมวลผลหลังการขายก็คือรอการดำเนินการนั่นแหละ นะฮะ ระหว่างนี้เนี่ยเราก็กดไปแชทคุยกับ ทางร้านเขาได้เลยนะว่าเราเนี่ยได้ทำเรื่อง ขอเงินคืนแล้วนะครับเนี่ยเราก็กดที่ปุ่มแชทนะเราก็แชทไปที่ร้าน นะเราก็บอกรายละเอียดเหตุผล ให้เขาไปนะครับ เออว่าตอนนี้เครื่องที่เราได้รับนะฮะมันมีอยู่สามเครื่องนะที่ มันเปิดใช้งานไม่ได้นะเราชาร์จแบตแล้วเนี่ยมันก็ใช้ไม่ได้ อันนี้เราก็จะส่งรูปส่งคลิป นะฮะไอ้ตรงแชทตรงเนี้ยเราสามารถส่งคลิปวิดีโอได้นะ แล้วก็ส่งรูปหลักฐานไปให้เขา อันนี้เรายังไม่ทันได้ส่งรูปนะฮะก็ทางร้านเขาก็ตอบกลับมาแล้วนะว่าเออ ก็เดี๋ยวโอนเงินคืนให้นะนี่เขาตอบมาแล้ว อันนี้เขาก็แจ้งกลับมานะฮะว่าไอ้ค่าขนส่งที่เรา ขอคืนเนี่ยหกเหรียญตรงเนี้ยเขาบอกว่าเขาอ่ะไม่ไม่ได้มีคืนให้นะฮะ ก็คือเขาเนี่ยไม่ได้รับประกันการขนส่ง นะเพราะนั้นเนี่ยให้เราไปแก้ ยอดเงินที่เราจะขอคืนนะฮะ อันนี้เราก็บอกเขาไปว่าเออเดี๋ยวเราก็ไปแก้นะครับแล้วก็ เราก็กลับไปแก้ยอดเงินที่เราจะขอคืนนะครับ อันนี้เรากด อ่าเราก็มา เอ่อกดตรงเพิ่ม ข้อความตรงนี้เข้าไปนะฮะ จากนั้นเนี่ยมันก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาแล้วเรากดปิดไปเลย กดปิดไปนะเพื่อที่จะมาหน้านี้อ่าหน้านี้เนี่ย ก็คือมันจะมีให้เราแก้ไข นะครับ แก้ไขข้อตกลงอะฮะก็คือเราเนี่ยไอ้หกเหรียญตรงเนี้ยเขาบอกว่าเขา ไม่สามารถที่จะจ่ายคืนให้เราได้นะเราก็กดแก้ไขข้อความนะฮะ หรือว่าแก้ไขข้อตกลงนั่นแหละ นะไอ้หกเหรียญตรงนี้เราก็ ลบออกนะฮะ แล้วก็กด ส่งคำสั่งอีกครั้งหนึ่งนะ ทีนี้เราแปลเป็นไทยก่อนนะ โอเคก็จะได้เห็นภาพมากขึ้นแล้วก็กด ส่งคำสั่งใหม่นะหรือว่าส่งการเปลี่ยนแปลงนะ อันนี้ก็ ก็แปลเป็นไทยนะฮะ ที่เดี๋ยวเราก็จะกลับไป เรามาดูรายละเอียดก่อนเนาะเนี่ยเห็นไหมว่ายอด ก็คือ เงื่อนไขตรงนี้นะฮะเราก็เปลี่ยนแปลงเรียบร้อยแล้วนะก็เหลือแค่ร้อยหกเหรียญ นะเหลือแค่ร้อยหกเหรียญเรียบร้อยเราก็กดไปแชทคุยกับเขา นะ ก็บอกเขาว่าเรา แก้ไขยอดเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่เดี๋ยวดูว่าเขาจะตอบกลับมาว่ายังไงบ้าง คือร้านพวกนี้เนี่ยนะครับก็คือเราเลือกร้านที่ มีคุณภาพนะมีประสิทธิภาพที่ดีนะมีบริการ ที่ดีนะเพราะนั้นเนี่ย เวลาที่ของมันมีปัญหาอะไรพวกนี้ร้านพวกนี้เนี่ยเขาก็จะ ค่อนข้างที่จะคุยง่ายเคลียร์ง่ายนะครับ แต่ถ้าหากว่า เราเริ่มต้นเนี่ยเลือกร้านที่ไม่ดีนะครับคุณภาพความน่าเชื่อถือไม่ดี การบริการก็ไม่ดีเนี่ยก็คุยยากนะครับ ก็คือต้องต่อรองกันไปต่อรองกันมานะจนกว่า จะพอกันพอใจกันทั้งสองฝ่าย อันนี้ก็เขาโอนคืนกลับมาให้เราแล้วนะครับเนี่ยเรากลับมาที่อารีของชั้นสินค้าที่ซื้อ ตรงนี้มันก็เป็นสีเขียวเรียบร้อยแล้วเรากดเข้าไปนะฮะ เห็นไหมว่าเราก็กดมาที่ ที่ ตรงนี้นะฮะหลังการขายตรงนี้เห็นไหมฮะว่า หลังการขายเสร็จสิ้นแล้วนะก็คือ เขาโอนเงินคืนมาให้แล้วนะ Alipay นี้นะยอดเงินเท่านี้ นะครับนี่เราก็สามารถคลิกไปดูได้นะว่าเงินเนี่ยมันเข้าไปที่ไหนยังไง ทีนี้เราก็ เมื่อกี้กดดูรายละเอียดการคืนเนาะมันก็จะลิงก์มาที่ Alipay ของเรา นะก็จะเห็นยอดเงินที่เขาโอนคืนกลับมาให้แล้วนะครับ ก็เป็นยอดหนึ่งร้อยหกเหรียญ จริงๆเราเช็คในมือถือก็ได้นะอันนี้เราก็กดดูทางคอม ทีนี้เราก็ กดไปดูการแชทกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะก็คือเราได้เงินคืนก็โอเคแล้วก็จบ นะอันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่ นะเขาก็ทำท่าเสียใจนะครับแล้วแต่ก็บอกว่าเออคืนเงินให้เรียบร้อยแล้ว นะซึ่งจริงๆเขาก็ขอให้เราส่งของคืนกลับไปนะไอ้สามชิ้นที่มันใช้งานไม่ได้นะแต่เราก็เออบอกเขาว่าของเนี่ยมันถึง ต่างประเทศแล้วนะมันส่งกลับไปไม่ได้นะเขาก็เข้าใจนะครับ โอเคนะครับก็ติดตามในคลิปต่อๆไปนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ